วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบ pattern ที่มีชื่อว่า Engulfing Bullish กันนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นหุ้นนะครับวันนี้เราจะมาดูเทคนิคความรู้ของแท่งเทียนกัน ดูแค่ volume นะครับเราก็สามารถหาหุ้นต้นน้ำได้เลย ลักษณะเงื่อนไขของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ
หัวข้อในวันนี้นะครับ Engulfing Bullish เนี่ยก็คือการกลืนกินของแท่งเทียนนะครับ ลักษณะการกลืนกินนะครับ ถ้าเจอแท่งเทียนสีเขียวนะครับขนาดยาวที่มีไส้เทียนด้านบนและด้านล่างนะครับที่ยาวกว่าแท่งเทียนในวันก่อนหน้านะครับก็จะเป็นรูปแบบการกลืนกินในรูปแบบขาขึ้นได้นะครับ รูปแบบที่สองนะครับถ้าเจอแท่งเทียนสีแดงขนาดยาวนะครับที่มีไส้เทียนด้านบนและไส้เทียนด้านล่างนะครับแล้วแท่งเทียนในวันก่อนหน้าเนี่ยเป็นแท่งเทียนสีเขียวที่ขนาดเล็กกว่าแท่งเทียนสีแดงนะครับก็จะเกิดการกลืนกินในแนวโน้มขาลงได้นั่นเอง ลักษณะของ pattern นะครับก็คือเริ่มจากแนวโน้มขาลงมาก่อนนะครับแล้วก็มีแท่งเทียนสีแดงขนาดเล็กเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ในวันถัดมานะครับเกิดแท่งเทียนของ Engulfing Bullish เกิดขึ้นนะครับในแท่งเทียนสีเขียวเนาะที่มีขนาดของแท่งเทียนนะครับค่อนข้างยาวและมีไส้เทียนด้านบนกับไส้เทียนด้านล่างนะครับลักษณะนี้เนี่ยเขาก็จะเกิดการกลืนกินกันเกิดขึ้นเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแนวโน้มหุ้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ